ทำไมชาว introvert ถึงตัดคนโคตรไว ไม่ชอบความยืดเยื้อ หนึ่ง. ในหัวคือคิดมาเป็นล้านรอบแล้ว ที่เห็นนิ่ง ๆ ไม่พูด แล้วอยู่ดีๆ หายไป ไม่ใช่ว่าเขาอารมณ์ชั่ววูบนะ เขาทดไว้ในใจมานานแล้ว เก็บทุกเม็ด สะสมแต้มความผิดหวังจนเต็มหลอด พอฟางเส้นสุดท้ายขาด ปุ๊บ ไปเลย ไม่ต้องร่ำลา สอง. แบตเตอรี่ชีวิตมีน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด การมานั่งทะเลาะ อธิบายหรือดราม่าวนลูปสำหรับ introvert มันเปลืองพลังงานชีวิตมาก สู้เอาเวลาไปนอนดูซีรีส์หรืออยู่เงียบๆคนเดียวดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ สาม. ไม่ชอบ small talk ไม่ชอบดราม่า ถ้าคุยแล้วไม่รู้เรื่อง หรือรู้ว่าคุยไปก็ไม่จบ เขาจะรู้สึกว่าเสียเวลาแล้วกดปุ่มดีดตัวเองออกมาทันที เพราะความสงบในใจคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครก็มาทำลายไม่ได้ สี่. เจ็บแต่จบ ไม่มี return กฎเหล็กคือ เดินหน้าแล้วไม่ถอยหลัง ไม่มีการขู่ว่าจะไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ ถ้า introvert พูดว่าจะไป คือไปจริง บล็อกจริง ลบจริง และต่อให้กลับมาง้อ ก็ไม่มีทางเหมือนเดิมแล้ว สรุปสั้นๆ สำหรับ introvert ความสบายใจสำคัญกว่าการรักษามารยาท ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วเหนื่อย ก็แค่เดินออกมา จบ